คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอเคค่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับแอดชูก้าชูก้ารุ่นในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันกับน้องแมวนะจ๊ะ หลังจากที่น้องปิดปรับปรุงไปสักพักหนึ่งเลยเนาะ วันนี้ก็มากับเอ่อ พี จี ก่อนละกัน วันนี้แอดมาในค่าย พี จี ก่อน เดี๋ยวเราจะไปลองค่าย พี พี ต่อนะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเกมเนาะแอดชูก้าก็เปิดให้ดูทุกรอบอะเนาะทุกคนอาจจะรู้จักดีกว่าแอดชูก้าด้วยซ้ำนะคะสัญลักษณ์ scatter เป็นเหรียญทองนะคะสัญลักษณ์ วายเป็นของทองคำนะแอดเรียกของทองคำนะ ลองลงมาตัวจ่ายแพงสุดจะเป็นน้องแมวนะคะ น้องแมวกองมี โคมแดงนะจ๊ะมีพัดมีซูชิ มีข้าวปั้นนะ เอ เค คิว เจ สิบ นะคะฉันเลือกตามนี้เลย scatter สี่ตัวหมุนฟรีสิบรอบนะคะเกมนี้ซื้อ feature ได้ด้วยมารอลุ้นกันวันนี้จะปังหรือจะแปลกนะ ก่อนหน้านี้แอดปั่นมาในคอนเทนต์ bet เดียว bet เดียวยาวๆอุ้ยมันทรงดีนะทุกคนวันนี้เพราะว่า หมื่นห้าพัน นะคะเรามา bet เดียวยาวๆอีกสักรอบดีไหม เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตปั่น bet ล้างเกลือสักนิดหนึ่งอ่ะมันค้างๆคาๆใจเหลือเกินนะ bet สิบล้างเกลือล้างเกลือสักสามสิบหมุนไปก่อนนะคะ วันละก็ไป ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ชูก้าสักนิดหนึ่งนะทุกคนจะได้มีแรงกายในการหาทุนปั่นต่อนะคะ คอมเมนต์ขอเกมมาได้นะคะเดี๋ยวแอมมาจัดตามคำขอนะคะ อุ้ยคูณสิบ คูณสิบ bet สิบโอ้ถ้า bet ร้อยนี่ไม่อยากจะคิด bet ร้อย bet พันนี่ไม่อยากจะคิดแต่แอดชูก้าไม่กล้าเล่นแน่นอน <laughs> ทุนเราไม่หนักขนาดนั้นเนาะ มาแล้วก็ไปขอกำไรหน่อยนะจ้าน้องแมว หลังจากปิดปรับปรุงไปหลายวันเลยทีเดียว ช่วงนี้บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะภาคใต้น้ำท่วม ภาคเหนือเริ่มหนาวแล้ว ทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้าง เป็นยังไงบ้างคะอากาศดีหรือยังหนาวกันบ้างไหม ขอสวยๆไหลๆโฟลว์ๆหน่อยได้ไหมจ้าเกม เอา bet สิบจะทรงดีหรือเปล่า ถ้า bet สิบทรงดีแอดขอซื้อเลยนะคะกับเกมนี้ มาไหมมาไหมโอ้โหไม่ลง ขอตัวไหนได้บ้างขอตัวไหนบ้างไม่มีพัดแถวหนึ่งนะ scatter ลงแค่สองตัวเท่านั้น เจสวยๆขอคิวสองแถวแรกโอ้โหไม่ลงเลยโอ้โหซูชิเงาเงาเห็นแล้วหิวเลยทีเดียวแต่ได้แค่สามสิบคูณสองลงมานะ เกมดีพีพีจัดให้เราหรือเปล่า สวยคูณหก คูณหกจบไหมไม่จบ ซูชิแถวหนึ่งหน่อยค่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่ลงเลย เอา อีกสี่หมุนสุดท้ายก็เบ็ดสี่เดี๋ยวแอดขอซื้อหน่อยละกันนะคะ ตอบสนองความใคร่ส่วนบุคคลนะ อือหือตัวแพงไหมโอ้โห มีคูณสวยๆ คูณแปดอุ้ย คูณดีเหลือเกินเกมนี้น้องแมวเนี่ยคุณจังตังจ่ายด้วยนะ ว่าแล้วก็ซื้อเลยแล้วกันนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามเหมือนเดิมนะคะที่รัก ขอไหลๆโฟลว์แบบ ไหลเป็นน้ำเลยนะกำไรอ่ะไม่ใช่ทุนนะคะ โอ้โหลีลา scatter กว่าจะลง เอาแค่สี่ตัวพอนะ ไม่ต้องห้าตัวเดี๋ยวมันไม่จ่ายเนาะ มา สวยๆ ขอสวยๆนะจ๊ะน้องแมวในฐานะที่เราเป็นทาสแมวนะ ขอคูณบึ้มๆและจ่ายบั้มๆด้วย โอ้โห ตัวไหนได้บ้าง ตัวไหนได้บ้าง ขอตัวแพงบ้างได้ไหม ซูชิเดี๋ยวหนึ่งไม่ลง ช่วงนี้ประมาณตีหนึ่งนะคะทุกคน อยู่ที่ไทยน่าจะตีหนึ่งแล้ว หลับกันหรือยังเอ่ย แต่แอชูก้าก็ลงคลิปประมาณบ่ายสองนะคะ เคแถวสามหน่อยได้ไหมอือเคไม่ลง น้ำตาจะไหล อุ๊ย ได้เคอยู่ แล้วตัวเจแถวสามได้อยู่ไหลต่อขอคิวแถวสามค่ะ ได้วายโอเคสวยๆ ซูชิแถวสอง ซูชิลงคงจะดีแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้อยู่ที่คูณหกแต่ว่าเราซื้อนะ อีกห้าหมุนนี้ลุ้นกันต่อไปมันจะจ่ายเท่าไหร่ โอ้โห ต่ำอยู่นะ จ่ายมาเก้าสิบหกเอง คิวแถวสองหน่อย โอ้ ไม่มีมาให้ลุ้นเลยทีเดียวนะ สิบแถวสาม ไม่มาคือเศร้า โอ้โห ได้ซูได้เข้าเข้าปั้นถือเปล่าเข้าห่อสาหร่าย โอ้ เห็นแล้วหิวเลยตอนนี้ ลงจาก อัดคลิปเสร็จ แอดน่าจะต้องไปหาอะไรทานแล้วทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะไปหาอะไรทานด้วย หิวแล้วตอนนี้หิวมื้อดึกแล้วนะ ก้าก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> จุดนี้ สิบสวยโอเคสิบบึ้มบึ้มกับคูณสิบสี่โอ้โห ยังจ่ายต่ำอยู่ดีอะ กำไรหรือยังหรือกำหมัดอยู่ตอนนี้ โอ้โหยังไม่กำไรเลยหนึ่งหมุนสุดท้ายแล้ว ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบได้มาเท่าไหร่กันเนี่ยไหมนี่โอ้โห สิบ ขอคิวคิวลงคิวโอ้โหคิวไม่มา คิวไม่มาพาเราเครียดเลย โอเค ไม่สวยเลยกับ bet สิบ เราควรไปเริ่มต้น bet เก้าสิบ เหมือนอย่างสูตรเดิมของพี่อึ่งเลยดีกว่านะคะ ขอแบบปั่นรัวๆ ปั่นรัวๆ bet เก้าสิบ จะไหลหรือเปล่า จะเข้าดีเหมือนอนูบิสหรือเปล่า จะใจดีกับเราไหม อือหือไม่ลง โอ้โห พัดก็ไม่มางานเข้าแล้วไหม bet เก้าสิบ ณ จุดจุดนี้ คิวแถวสาม คิว คิวแถวหนึ่ง ไม่ใช่คิวแถวสาม พูดผิดน้องไม่ให้เลยอะ เคลงคงจะดี เคแถวสามหน่อย โอ้โห ใจร้ายไอ้ชูก้ามากเลยอะ น้องแมว พี จี นะ โอ้โห เจ โอ้โห เจไม่ลงทุกคน โอ้โห จะไม่จ่ายเลยเหรอ เอาดีๆ เกมจะใจร้ายใจดำกับเราเกินไป A หน่อย Q อู Q ก็ได้ A ก็ดี โอ้โห ไม่ลงสักดอก แล้วบอกแล้วกันไม่ได้นะ ไอ้ห่าทูทีไม่ลง J สวย ขอ Q แถวสาม Q โอ้ Q Q Q อยู่ไหน Q และ K และ โอ้โห ไม่มีอะไรลง <laughs> น้ำตาสลาย A ต่อ โอ้โห ได้สิบ โอเค A แถวสอง A แถวสอง โอ้โห ลุ้นเป็นแบบเชียร์มวยแล้วนะณจุดนี้ แต่แบบน้องไม่ค่อยจะจ่ายเราเท่าไหร่เลยนะคะ ตอนนี้เริ่มกำหมัดแล้วกำไรไหลเป็นน้ำเลย กำไรไหล ไม่ใช่สีทุนไหลเป็นน้ำเลย มีแต่ตัวจ่ายถูกๆทั้งนั้น โฟมแดงสวยๆ สี่ร้อยห้าสิบ ยังเบาอยู่ดี โอเค ไหลต่อถึงจะทรงดีเกมนี้ อ้าว มาบิ๊กบิน ขออนุญาตกดข้าม สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด เก้าสิบ อืม ไม่สวยเท่าไหร่นะ มา เกม โอ้โห ไม่มา โอ้ ไม่สวย ไม่มีอะไรลงมาให้เราแบบบึ้มบึ้มบัมบัมให้ดีใจเล่นเลยนะ พกมาหมื่นห้าตอนนี้ยังไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ยังแบบขาดทุนอยู่ประมาณหนึ่งพัน เก้าสิบยังคงหมุนต่อ อยากดู scatter bet เนี้ย ถ้าเกิดว่าปั่นจะเข้าไหมตอนนี้สู้มาประมาณแปดนาทีแล้วทุกคน โอ้ น้องแมวไม่ค่อยจ่ายเลยอ่ะ แต่นึกว่าเป็นการปิดปรับปรุงเพื่อจ่ายเราเพิ่มขึ้นนะ ไม่ใช่ปิดปรับปรุงเพื่อคลุกเกลือแบบนี้นะ ไม่ได้นะ สิบ สิบลง โอ้โหสิบไม่ลงได้โคมแดงต่อและสิบซูชิก็ได้แถวสามโอเคสวยๆ ดอกนี้ไม่มีคูณอ่ะสิบลงอีกสักทีโอ้โหสิบไม่ลงอ่ะ ไม่งั้นจะได้เต็มกระดานเลยทีเดียว พอได้ลุ้นไหมก็พอได้ลุ้นแหละแต่จ่ายต่ำเหลือเกิน ตอนนี้ปั่นไปประมาณร้อยหมุนได้แล้วไหม ยังไม่มี scatter ลงให้เราเลยนะมีซื้อไปเราซื้อไปรอบนึงละ แต่ไม่ได้กำไรนะ E แถวสามเลยค่ะโอเคสวย Q แถวสองได้โปรด please โอ้โหไม่ลง น้ำตาจะไหลอ่ะ Q J O ได้อยู่แต่จ่ายมาสี่สิบห้าเท่านั้น เอ้ยบางทีก็ท้อนะ ซูชิดีๆนี่เองสวยค่ะไหลต่อจะดีมากไหมลง สิบ ได้พัดหน่อยก็ดีนะซูชิก็ได้ซูชิแถวสอง ไอ้ยะ โอเคสวยๆ โอ้น้องแมวไม่ค่อยใจดีกับเราเท่าไหร่เลยอ่ะ สู้มาประมาณสิบนาทีแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อส่งท้ายเลยแล้วกัน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กำหมัดหรือเปล่าหรือกำไรมารอลุ้นกัน ไม้นี้ครึ่งหนึ่งของทุนเราเลยนะ อาจจะส่งท้ายปีหรือเปล่าน้องแมว หมายถึงเราจะเข้ามาเล่นส่งท้ายแล้วอาจจะไม่มาแล้วก็ได้นะถ้าน้องเกลือขนาดนี้นะคะ การข่มขู่น้องแมวสักเล็กน้อยอ้าวมา scatter สี่ตัว หมุนสิบรอบไป เบาไปหนึ่งสะสมคูณมาก่อนตอนนี้อยู่ที่คูณแปด เอาสวยได้คูณแปดมาจ้าเจ็ดร้อยยี่สิบยังเบาอยู่เราซื้อหกพันโอเคสวยไหลต่อขอแค่จ่ายสิบลงโอเคเลิศมาก เข้าหอสาลายโอเคสวยเลยได้เท่าไหร่พันสี่อ้าวไหลดีอย่างนี้ก็น่ารักที่สุดแต่ยังยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารสองพันแปดร้อยแปดสิบยังไม่จบนะ จ่ายต่อนะถึงจะดีนะไม้นี้ซื้อหกพันกว่านะคะ โอ้ เกมอย่าทรงเศร้าอย่างนี้นะ คูณสิบสี่ แต่ต้องมีตัวจ่ายด้วย โอ้โหลุ้นต่อ สี่หมุนลุ้นต่อไปอุ๊ย สามหมุนสุดท้ายแล้วทุกคน ว้าวไปอีก ว้าวไปอีกโอ้โหคุณจังตังไม่จ่ายหรือเปล่าหนึ่งหมุนสุดท้ายถ้าไม่จ่ายคือจบ สวย อีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีเพื่อนอืมจบแล้วเหรอ ขาดทุนสิครับผมรออะไร <laughs> ซื้อหกพันเจ็ดนะคะหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบไหมถ้าจะไม่ผิด โอเคได้ไม้นี้อยู่ ต้องมีต่อถึงจะดีไม่มีเลยอ่ะ คูณเยอะนะ คูณยี่แปดอะ แต่ ขาดทุนนะขาดทุน หกพันสองร้อยสิบเก้า รับมาก่อนนะคะ ซื้อไปไม้นี้ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ขาดทุนประมาณ ห้าร้อยนะ ตีกลมๆนะคะ โอเค ถือว่าไม่ ไม่ได้กำไรนะคะ กำหมัดกับน้องแมวขาดทุนน้องแมวไปประมาณ สองพัน กว่าๆฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้อาจไม่ใช่วันที่ดีของแอดนะ แต่ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วย คอมเมนต์ขอเกมมาได้แล้วแอดจะมาจัดตามคำขอเท่าที่ทำได้นะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เกมหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ